สวัสดีค่ะ ลองทำดู ทุกครั้งที่มีประชุม อาการง่วงนอนก็มักจะมาทักทายทันที ยิ่งวันไหนต้องเข้าประชุมตอนบ่าย ร่างกายแทบจะต่อสู้กับความง่วงไม่ไหว วันนี้จึงชวนทุกคนที่ชีวิตการทำงาน มักต้องเข้าประชุมบ่อยๆ มาแก้อาการง่วงนอนด้วย สิบ วิธีที่ไม่ทำให้สัปหงกระหว่างประชุมจนต้องเสียงานที่สำคัญกันเลยค่ะ จะต้องทำอย่างไรกันบ้างนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันเลย หนึ่ง จิบชากาแฟไร้น้ำตาล แน่นอนว่าชากาแฟซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีน มีส่วนช่วยแก้อาการง่วงนอนได้ ดังนั้นหากรู้ว่าวันไหนต้องเข้าประชุม อย่าลืมเตรียมชาหรือกาแฟไร้น้ำตาลจิบก่อนเข้าประชุม หรือจะพกเข้าประชุมไปด้วยก็ยิ่งดี ได้ทั้งแก้อาการง่วงและไม่เสียสุขภาพจากน้ำตาลอีกด้วย สอง จิบน้ำเย็น การจิบน้ำเย็นถือเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ไม่สามารถดื่มเครื่องดื่มคาเฟอีนได้ ซึ่งน้ำเย็นมีส่วนช่วยเติมความสดชื่นให้กับร่างกายได้ตลอดเวลา และที่สำคัญน้ำเปล่ายังช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด และช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยทีเดียว สาม อมลูกอมรสเปรี้ยว ลูกอมรสเปรี้ยว ช่วยแก้อาการง่วงนอนได้เป็นอย่างดี อมไว้ตอนประชุมก็ดูไม่เป็นการเสียมารยาท ที่สำคัญ วิธีนี้ช่วยปลุกร่างกายจากความง่วงได้แบบเนียนๆ สี่ ทานอาหารที่ช่วยแก้ง่วง อาหารที่ช่วยแก้อาการง่วงนอนได้ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารประเภทขบเคี้ยว แนะนำให้เลือกทานอัลมอนด์ ผลไม้ หรือช็อกโกแลต เพราะช่วยให้ตื่นจากอาการง่วงได้ดี แถมยังเคี้ยวเพลินในระหว่างการประชุมอีกด้วย แต่วิธีนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับการประชุมที่เป็นทางการเท่าไหร่นัก ห้า นั่งเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิง การนั่งประชุมบนเก้าอี้ที่ไม่มีพนักพิง ช่วยเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับร่างกาย เพราะร่างกายจำเป็นต้องระมัดระวังการนั่งอยู่เสมอ หากเผลอหลับไปอาจจะทำให้หงายหลังในช่วงประชุมได้ หก ลุกออกไปยืดเส้นยืดสาย ในกรณีในกรณีที่มีอาการง่วงมากๆ จนสมองไม่รับรู้หรือจับประเด็นการประชุมได้นั้น ควรขออนุญาตในที่ประชุมออกไปยืดเส้นยืดสายข้างนอกสัก สองถึงสาม นาที เพื่อให้ร่างกายตื่นตัว เจ็ด เลือกที่นั่งแถวหน้า การเลือกที่นั่งประชุมแถวหน้า ถือเป็นการบังคับให้ตัวเองไม่ง่วงแบบหักดิบเลยทีเดียว เพราะต้องประจันหน้ากับวิทยากรตรงหน้านั่นเอง แปด โฟกัสการประชุม การประชุมที่ไม่สามารถลุกขึ้นไปข้างนอกได้ จำเป็นต้องโฟกัสกับการประชุมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พยายามคิดตามเนื้อหาที่ประชุมอย่างจริงจัง เพราะการโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะช่วยแก้อาการง่วงนอนได้ เก้า ขีดเขียนสาระการประชุม การขีดเขียนสาระการประชุม นอกจากจะช่วยให้เก็บรายละเอียดในการประชุมแล้ว ยังช่วยแก้อาการง่วงนอนได้อีกด้วย สิบ ช่วยกันเสนอความคิดเห็น การที่มีส่วนร่วมในที่ประชุม หรือเสนอความคิดเห็นกับผู้ร่วมประชุม ช่วยแก้อาการง่วงนอนได้ดี แถมยังช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากการร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เห็นไหมล่ะคะว่า วิธีแก้อาการง่วงนอนในขณะประชุม ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย เพียงแต่อาจจะต้องเลือกใช้วิธีที่เหมาะสำหรับตัวเอง และการประชุมในแต่ละครั้งให้มากที่สุดแค่นั้นเอง อย่าลืมว่าถ้าแก้อาการสัปหงกในช่วงการประชุมได้ จะช่วยให้คุณไม่พลาดประเด็นสำคัญในที่ประชุมเลยแม้แต่น้อย
หากคุณชอบวิดีโอของเรา สามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ ติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ